ทุกคนคะ วินอะสอนให้คุณวางแผนทางการเงิน เพื่อขอเงินกู้มาขยายธุรกิจให้ผ่าน แต่วินไม่เคยสอนให้คุณตกแต่งเอกสาร หรือปั่น statement หรือปั่นเอกสารเพื่อขอเงินกู้ให้ผ่าน หลายคนอาจจะเข้าใจว่าคลาส Bank Uncensored คือสอนแต่งเอกสารหรือเปล่า สอนแต่งบัญชีหรือเปล่า บอกเลยนะว่าไม่มี การที่เราจะขอเงินกู้มาทำธุรกิจของเราได้ นั่นเกิดจากการที่เราต้องเห็นแผนธุรกิจของตัวเอง รวมถึงเห็นแผนการเงินของตัวเอง รวมถึงวางแผนในการขอเงินกู้ และวางแผนการใช้เงินคืนด้วย มีเคสหนึ่งนะคะ มาเรียนแล้วก็มา private กับวินด้วย เขาไปขอเงินกู้แบงก์มาแล้วไม่อนุมัติ พอวินเห็นเอกสารเท่านั้นแหละ วินรู้เลยว่านี่ไม่ใช่เอกสารของธุรกิจเขาจริง แล้วคุณรู้ไหมความร้ายแรงของมันมากกว่านั้นอะมันยิ่งกว่าติดเครดิตบูโรอีกนะ อย่างที่บอกไปอะว่าแบงค์เขารู้แบงค์เขาเห็นเขารู้ว่าอันนี้มันไม่ใช่ของธุรกิจ อันนี้มันคือการปั่น statement มา แล้วมันจะทำให้เราติดแบ็คลิสต์และถ้าเราติดแบ็คลิสต์นี่คือเราไปขอเงินกู้แบงค์แบงค์นั้นไม่ได้เลยนะ แล้วคุณจะติดแบ็คลิสต์โดยที่คุณไม่รู้ตัว เพราะฉะนั้นการที่เราจะขอเงินกู้มาทำธุรกิจ มันควรจะเกิดจากความสามารถของธุรกิจ มันควรจะตั้งใจขอเงินกู้เพื่อมาขยายธุรกิจ แล้วตั้งใจว่าจะมีเงินคืน เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าคุณอยากขอเงินกู้ให้ผ่าน อย่าใช้วิธีนี้ ให้คุณเตรียมตัว เตรียมแผนงบ เตรียมสถานะเครดิตของตัวเอง วางแผนงบการเงินของตัวเองอย่างดี เข้าใจถึงการเงิน เข้าใจการกู้เงิน เพราะแบงก์อ่ะเขาก็อยากอนุมัติเงินกู้ให้คุณไปขยายธุรกิจ เพราะเขาก็จะได้ดอกเบี้ยด้วย วินวินทั้งคู่